สวัสดี BMAXZ สวัสดีค่ะ พวกเรา GAMMA ค่ะ
สวัสดีค่ะ ปิงปอง GAMMA ค่ะ เป็น vocalist ค่ะ
สวัสดีค่ะ จีน GAMMA ค่ะ เป็น lead vocal ค่ะ
สวัสดีค่ะ สกาย GAMMA ค่ะ เป็น main rapper ค่ะ
สวัสดีค่ะ มิล่า GAMMA ค่ะ เป็น main dance ค่ะ สวัสดีค่ะ กริฟฟิน GAMMA ค่ะ เป็น main vocalist ค่ะ
ก็มี 2 เพลงด้วยกันค่ะ เป็นเพลงซิงเกิลที่ 1 ของพวกเรานะคะ เป็นซิงเกิลเดบิวต์ชื่อว่า Turn It Into Gold ค่ะ แล้วก็เพลงซิงเกิลที่ 2 ของพวกเรานะคะ มีชื่อว่า Summer Break ค่ะ
ก็ทางค่าย Persona ได้มีการเปิดออดิชั่นก่อนค่ะ แล้วก็พวกเราก็ได้มาเริ่มการประเมินการฝึก training รายเดือน
ฝึกด้วยกัน
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแล้วก็เดี่ยว
ใช่
มีทั้งร้องทั้งเต้น การแสดงแรปแล้วก็
Screen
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 Test
test
Test ค่ะ
ค่ะ ทุกเดือนก็จะมีการประเมินแล้วก็มีการคัดเลือกจนเป็นพวกเราค่ะ
ได้
ใช่ ก็สุดท้ายแล้วก็คัดมาเป็น GAMMA 5 คนค่ะ
เย้ ก็ใช้เวลาระดับหนึ่งเกือบเป็น่ปีกว่าๆ
ใช
กว่าจะได้มาเป็น GAMMA ในวันนี้ค่ะ
ใช่
ดีใจมากๆเลย แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ เวลาที่ได้ออกงานในฐานะ GAMMA แล้วรู้สึกว่าสิ่งที่แบบทั้ง 5 คนพยายามมาตลอดวันนี้ก็เราก็ทำถึงฝันในระดับหนึ่งที่เราได้เป็นศิลปินเต็มตัวแล้ว ก็ดีใจแล้วก็ทุกครั้งที่ออกงานก็มีความตื่นเต้นตลอดเวลาว่า วันนี้เราจะเจอกับงานอะไรบ้างกับ challenge ใหม่ๆอะไรอย่างงี้ก็ happy มากๆเลยค่ะตอนนี้
ก็ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าการทำงานกับเพื่อนๆก็สนุกมากๆ แม้ว่าจะมีช่วงเวลาที่เราอาจจะมีแบบเหนื่อยนอนน้อยนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วแบบมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆสำหรับจีนใช่
ใช่
แล้วก็สิ่งที่แบบดีที่สุดก็คือการได้เจอแฟนๆทุกคนค่ะ ตอนที่เราไปออกงานใช่ คือเราก็เป็นน้องใหม่เนาะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีคนมาเชียร์เราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคือทุกคนที่เราไปก็ support เราดีมากๆค่ะ แล้วก็มี reaction กับพวกเราเยอะมาก ก็เลยรู้สึกว่าเป็นการเดบิวต์ออกมาที่เราดีใจ happy
happy แล้วก็ทุกคนน่ารักมากๆเลย
ใช่ ทุกครั้งที่เราแบบไปโชว์ต่อให้เขาจะแบบเอ้ยเพิ่งเจอเรา
ใช่
GAMMA ครั้งแรกแต่เขาก็ส่ง energy ดีๆกลับมาให้พวกเราเสมอเลย
ใช
ใช่ รู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ
่ ทุกคนน่ารักกับเรามากๆเลย ไม่ว่าแบบว่าถึงแม้ว่าเราจะเป็นแค่น้องใหม่แต่ว่าทุกคนก็แบบว่าเฮ้ยวงน้องใหม่แล้วเขาก็สนับสนุนกัน
ใช่
ใช่เขา
ใช่
ใช่
cheer up พวกเราตลอดเลย
เอาตลอด
ใช่ค่ะ
น่ารักมากเลย
ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเชียร์เราจะรู้สึกแบบฮึบแบบมีแรงแบบ
ใช่
ใช่
ฮึบ
มาก
แล้วก็พูดถึงแบบคอมเมนต์ใน MV อย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าทุกคนก็ดูชอบผลงานของพวกเรามากๆ แล้วก็คอมเมนต์ก็ไปในทางแบบ positive
ใช
ใช
่
ใช่แล้วก็ชื่นชมในตัว
่
MV แล้วก็ตัวเพลง แล้วก็พวกเราก็ขอบคุณมากๆเลยที่คอย support พวกเรานะคะ แล้วก็ หวังว่าทุกคนจะชอบผลงานของพวกเราค่ะ
ผลงาน ใช่ค่ะ
คำว่า GAMMA เนี่ยจริงๆมันคือรังสี GAMMA ค่ะ คือรังสี GAMMA เนี่ยเป็นรังสีที่มีคลื่นความถี่ที่สูงที่สุด แล้วก็ใช้สำหรับการบ่มสีอัญมณีค่ะ ก็ตรงกับคอนเซปต์ของเราที่แต่ละคนเนี่ยก็จะมีอัญมณีประจำตัวของตัวเองค่ะ ใช่
จริงๆ คอนเซปต์วงของพวกเราเนี่ยก็เป็นผู้หญิงที่เรียกได้ว่ามีความ strong ในระดับหนึ่ง เป็นคนที่ independent ในระดับหนึ่ง แล้วก็มุ่งมั่นในความฝันของตัวเองในสิ่งที่ตัวเองอยากทำมากๆ ก็จะผ่านทางเพลงด้วย แล้วก็ performance ของพวกเราก็จะเห็นว่ามีความ strong นิดนึง แล้วก็ค่อนข้างแบบเต้นหนักเพลง beat หนักอะไรอย่างงี้ค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ลืมที่ว่าจะใส่ character แล้วก็ความ unique ของ member แต่ละคนไปด้วย อันนี้ก็เป็นอีก key หลักของวงเราเหมือนกันค่ะ
แต่ละคนก็จะมีอัญมณีแล้วก็สีประจำตัวค่ะ ก็จะบ่งบอกถึง character ของพวกเราแต่ละคนค่ะ
ใช่มีสีด้วย
อย่างของสกายก็จะเป็น aquamarine
อืม
เป็นสีฟ้าค่ะ ก็จะให้ความรู้สึกเป็นพลังบวก ให้ positive energy ใช่ค่ะ
ส่วนของจีนก็เป็น amethyst ค่ะ เป็นอัญมณีสีม่วงค่ะ ก็จะให้ความรู้สึกมีความเป็น feminine มีความ mysterious เป็นเซ็กซี่ค่ะ
ค่ะ ของปิงปองนะคะ อัญมณีชื่อมอร์แกไนท์ค่ะ เป็นอัญมณีสีชมพูค่ะ แสดงถึงความอ่อนหวานอ่อนโยน แล้วก็น่าทะนุถนอม sensitive หวานๆอะไรประมาณนั้นค่ะ
ของมิล่านะคะก็เป็นสีเขียวค่ะ เรียกว่าเป็นอัญมณีที่ชื่อว่า peridot หรือว่า peridot ก็ได้ค่ะ ก็เป็นสีที่ให้ความแบบความสงบพลังแห่งความสำเร็จแล้วก็ความแบบความใจเย็นใช่
ใจดีใจดี
ของฟินนะคะก็เป็น garnet หรือว่าโกเมนก็จะเป็นอัญมณีสีแดง ทุกคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้าง แล้วก็เป็นอัญมณีที่ค่อนข้างให้แรงบันดาลใจ inspiring แล้วก็พูดถึงเรื่องความมั่นใจความเป็นผู้นำอะไรอย่างนี้ ก็อาจจะเหมือนฟินที่ตอนนี้ก็เป็น leader ของ GAMMA เหมือนกันค่ะ
แตกต่างแต่เข้ากันได้ดีค่ะ
อุ้ยจะตอบเหมือนกันเลยอะ
เขามาเป็นสโลแกนนะแตกต่างเข้ากันได้ดีอะ
เอาไงดีอะ
ของฟินคิดว่ามีความแข็งแรงละกัน เพราะว่า member แต่ละคนมีจุดแข็งของตัวเองด้วย แล้วก็ภาพรวมของวงเนี่ยก็ค่อนข้างมีความแข็งแรงแล้วก็แบบผู้หญิงที่ strong มาโซนข้างล่าง
รู้สึกว่าทุกคนมี character ที่โดดเด่น มากๆ
อืม
เหมือนทุกคนเป็นตัวเอง ก็เหมือนอย่างที่มิล่าบอกว่าพอทุกคนเป็นตัวเองแต่ว่าพออยู่ด้วยกันมันดูแบบลงตัวกันอะไรอย่างนี้เหมือนเรามาเติมเต็มในสิ่งที่ มาส่งเสริมกันอะไรอย่างนี้
Persona ค่ะPersona เหมือนชื่อค่ายเลยนะคะ ก็พวกเราสามารถทำได้ในหลาย ๆ บทบาทค่ะ แล้วก็คิดว่าความ unique ของพวกเราคือแต่ละเพลงเนี่ยมีคอนเซปต์ที่ต่างกันมาก ๆ แล้วก็มีความครีเอทีฟมาก
อืม
ๆ นะคะ เพราะฉะนั้นทุก ๆ คนนะคะแฟน ๆ ก็จะได้เห็นพวกเราใน Persona ได้เห็นพวกเราในหลาย ๆ มิติใช่ค่ะ
ใช่ อันนี้ spoil เพลงต่อไปป่ะคะเนี่ย
อุ้ย Spoil spoil อะ
ก็สำหรับหนูก็คือ ทุกคนทำได้หลาย ๆ อย่างค่ะ ไม่ใช่แค่อย่างเดียวก็คือ
all rounder
all rounder ใช่ ไม่ได้จำกัดความสามารถไว้แค่ที่อย่างเดียว
อืม
สามารถมีความถนัดหลาย ๆ อย่างค่ะ ใช่
จริงๆ ถ้าหลักๆ เลยพวกเราเป็นวง T-pop ใช่ไหมคะ base ของเราก็จะเป็นในด้านของเพลงป๊อป แต่ว่าอีก sense หนึ่งที่จะได้ยินในเพลงของ GAMMA เยอะก็คือความเป็นฮิปฮอปรวมถึงท่าเต้นด้วย แล้วก็จะผสมความเป็น electric element เข้าไปด้วย มีความเป็นอนาคตมากขึ้น แล้วก็ beat ที่แปลกใหม่มากขึ้นด้วยค่ะ Turn it into gold.
Turn it into Gold ค่ะ ก็คือตามชื่อเพลงเลยใน MV เราจะเห็นหลายฉากจะมีการเล่นแร่แปรธาตุค่ะ แล้วก็พวกเราแต่ละคนก็จะมีธาตุเป็นของตัวเองใน MV ด้วยค่ะ
ใช
แล้วก็เราจะมารวมตัวกันเหมือนกับทั้งในเนื้อเพลงแล้วก็ใน
่
MV นะคะ ก็เหมือนกับการที่เรามีเป้าหมายแล้วก็เดินตามความฝัน แล้วก็สุดท้ายเราสามารถเปลี่ยนธาตุในตัวเองให้กลายเป็นทองก็คือเป็นอะไรที่มีคุณค่าได้ค่ะ
เป็นร่างทอง
เป็นร่างทองเหมือนชื่อเพลง
เป็นร่างทอง
Turn It Into Gold ค่ะ
into gold
เหมือนพวกเรามีอัญมณีกันคนละแบบใช่ไหมคะ มีสีคนละแบบ มีธาตุคนละแบบ แต่ว่าพอเรามารวมกันเราก็ร่วมสร้างอะไรที่แบบ
มีคุณค่า
มีค่ายิ่งใหญ่ขึ้นมาเหมือนทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
คือถ้าเป็นเพลงของพวกเราจริงๆเนี่ยค่ะก็เป็นครั้งแรกกัน
ก็ใช่
แต่ว่าก่อนหน้านั้นที่พวกเรา
เป็น trainee
เป็น trainee อะค่ะ ทางค่ายก็มีให้โอกาสพวกเราได้ทำเพลง cover แล้วก็ได้อัดเสียง
ใช่
เพราะฉะนั้นพวกเราก็
เคยผ่าน
อาจจะมีการได้แบบ
ลองมาบ้างใช่
ประสบพบเจอมาแล้วใช่
แต่ถ้าเกิดเป็นเพลงของเราเองก็คือครั้งแรกเลย
หนู <laughs> แล้วก็ทางโปรดิวเซอร์ของพวกเราก็คือไม่ปล่อยผ่านเลยก็คือต้องให้เป๊ะจริง
ไม่ปล่อย
ๆ แบบ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีการแบบร้องยังไงก็ได้แล้วมาจูนทีหลังไม่ได้ คือต้องร้องให้เป๊ะ
ร้องให้ได้
<laughs> ตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าด้วยความมันเป็นเพลงเดบิวต์ของเรา คือเราถ่ายกันที่สตูดิโอทั้ง2วันเลยค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็จากที่เห็นใน MV คือมีการใช้ CG เยอะมากๆ ก็จะเป็นเล่นกับฉากเขียวซะส่วนใหญ่เนาะ ถ้าใช้อะไรใหม่ๆ ก็ต้องใช้ความจินตนาการเยอะนิดนึง <laughs> ใช่อย่างเช่นซีนเดี่ยวของกริฟฟินแล้วก็พี่สกายคือข้างหลังเป็นเขียวหมดเลย
ขอไฟทางซ้าย ขอไฟทางขวา แล้วก็ต้อง imagine ว่า โอเค ตอนนี้เรามีลูกไฟอยู่ที่มือนะคะ
ใช่แล้วก็มีสายฟ้า
แบบครู brief มาสกายขอสั่งฟ้าผ่าหนูก็เลย <laughs> ก็จะเห็นได้
ใช่ก็จะเป็นแบบนั้น แต่ว่าก็จะมีเซตของพวกหนู3คนที่อย่างนั้นก็มี art set จริงๆบ้าง แล้วก็
ใช่
ยังมีเล่นกับ green screen อยู่ แต่ว่ามันก็จะมีใน
อืม
MV ที่ไม่ใช้ CG เลยก็มีเหมือนกัน
ใช
เลยแบบใช้
่
ใช่
จังหวะจริงแบบว่า element จริงๆเลยแบบ
ใช้จังหวะจริง ใช่คือเซตอันที่เราใส่ชุด hunter แล้วก็เป็นเซตเล่นแร่แปรธาตุโต๊ะกินข้าวยาวๆอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ก็คือแบบพี่ทีม art เขาเซตขึ้นมาจริงๆเลย
เป็นเซต
สวยมากๆค่ะ
ใช่ พวกเราตอนแบบเปิดประตูเข้าไปคือโอ้ว้าว
โว้ คือที่ทุกคนเห็นใน
สวยมาก
MV อะค่ะ เป็นยังไงก็คือของจริงเป็นอย่างนั้นเลยก็คือต้องแบบขอบคุณทางพี่ๆทีมงาน
เป็นอย่างนั้นเลย
พี่ทีม art ทุกคนมากๆ เพราะว่าทุกคนเก่งมากๆ แล้วก็มันมีซีนหนึ่งเนาะที่พวกเราอยู่ในโต๊ะกลมๆอะค่ะ แล้วเหมือนเป็นผสม นู่นนี่นั่นมีพงมีเพชรใช่ไหม แล้วก็มันเป็นฉากจีนที่ติดร้อง แล้วมันต้องมีการ
น้ำแข็งแห้ง
เล่นจังหวะของควันน้ำแข็งแห้งขึ้นมา ฉากนั้นบอกเลยว่าเหมือนจะง่ายแต่ว่าไม่ง่ายนะคะ เพราะว่า คือเขาไม่ได้ไปทำอะไรต่อเลย คือมันเป็นของจริงๆที่ต้องทำให้น้ำแข็งแห้งมันขึ้นมาตรงจังหวะ แล้วเราเองก็ต้องหน้าเราก็ต้องได้ด้วยทุกอย่างแสงเสริงแบบจังหวะทุกอย่างมันต้องเป๊ะมาก เพราะฉะนั้นแบบซีนนั้นมันเลยมีหลาย factor มากที่จะแบบเราต้องทำให้ได้เป๊ะตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอช็อตสุดท้ายที่น้ำแข็งมาปะทุขึ้นมาฟุบแล้วแบบพี่จีนก็สวยโป๊ะแล้วทุกคนก็ว้าวแล้วก็เป็นใช้เป็นฉาก transition ใน MV ด้วยสวยมากๆใช่ค่ะ
ใช่จริงๆใช่ค่ะ
คือว่าจริงๆมีเกิดอุบัติเหตุก่อนถ่ายทำเล็กน้อยค่ะ
มีสองน้ำแข็ง
คือตกบันไดค่ะ
โอ
เลยระหว่างการถ่ายทำนะคะ
้
ถ่ายไปด้วย แต่พอถ่ายเสร็จปุ๊บก็ต้อง มาพักเท้าแล้วก็แช่น้ำแข็งเรื่อยๆเลยค่ะ ใช่ ก็จริง ๆ ก็เจ็บแต่ว่าฮึบ เหมือนพอเข้าซีนปุ๊บอะดรีนาลีนหลั่งไม่เจ็บไม่เจ็บ
เริ่มเจ็บ หนัง
ถ่ายเสร็จปุ๊บ โอ้ ใช่ค่ะ
แต่ว่ามีอีกน้ำแข็งหนึ่งนะคะ
ใช่
ก็คือพี่จีน
ใช่
แช่น้ำเย็น
อ๋อ
จีนเป็นน้ำเย็น
น้ำเย็นน้ำเย็นคือความจริงแล้วจริงคิดว่าน้ำตอนแรกไม่ได้น่าจะตั้งใจให้เป็นน้ำเย็นค่ะทุกคนแต่ว่ามันเหมือนเป็นน้ำแบบโดนตากแอร์แล้วแอร์มันเย็นมากๆตากมาตั้งแต่แบบตั้งแต่เช้าจนถึงช่วงบ่ายแก่อะไรเงี้ยน้ำมันก็เลยจะเย็นแล้วก็บวกกับมันอยู่ในห้องแอร์ด้วยแล้วจีนเป็นคนที่
อ่า แอร์ใช่ไหม
ไม่อาบน้ำเย็น
จีนเป็นคนไม่อาบน้ำเย็นอยู่แล้วแบบชีวิตประจำวันคือจีนไม่สามารถอาบน้ำเย็นได้เลยคือยอมไม่อาบน้ำดีกว่าที่จะอาบน้ำเย็นนะแต่ว่าวันนั้นนะเพื่อแบบเพื่องานและภาพที่สวยงามของเราคือเราก็ลงไปเลยปรึ้มแล้วก็จบที่เราแบบปากสั่นกัน
แรงมาก
อย่างงี้
ใจฉันเต้นแรงขึ้นทุกที
ใช่ก็ทุกคนเห็นสามารถเห็นได้ที่ behind the scene นะคะก็คือหน้าสวยๆที่มีใน MV นะคะเบื้องหลังมันก็
เจ็บปวด
เจ็บปวดแต่สวยงามค่ะ
ได้รับการ choreograph ท่าเต้นอันสวยงามมาจากคุณโฮโนกะค่ะ ซึ่งคุณโฮโนกะ
โฮโลกาซั
โฮโนกะซัง
ง
คุณโฮโนกะเป็นคนญี่ปุ่นค่ะ ก็ทางค่ายเราพอได้เพลงนี้มาก็มองภาพเป็นแบบโอเค ต้องเป็นสาวแข็งแรงแต่ยังมีความ feminine อยู่ แล้วก็ได้คือพวกเราเองก็ได้มีการติดตามคุณโฮโนกะมาก่อนที่เราจะแบบเดบิวต์แล้ว ตอนที่รู้ว่าได้คุณโฮโนกะมาก็ดีใจมาก
ใช่
ใช่แบบ
จริงเหรอ
ใช่
คนที่เราเห็นแบบใน IG ติดตามเขามาตลอด
คนที่เขาเต้นซิงซิงคนนั้นเขาจะมาทำท่าเต้นให้เราเพลงเดบิวต์ด้วยอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นมากใช่
ใช่
แล้วก็รู้สึกดีใจมากเพราะว่าวันเดบิวต์คุณโฮโนกะก็มาดูพวกเราด้วย
ใช่
ก็คือบินมาจากญี่ปุ่นเลยค่ะ
ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะ
ว้าว
すごいね
สวย
คนทำงานน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็เหมือนก่อนที่เขาจะมาวันเดบิวต์ใช่ไหมคะเราก็ได้มีการแบบวิดีโอ
น่ารักมาก
FaceTime กันด้วย แล้วเหมือนเขาก็ให้คำแนะนำเพิ่มเติมว่าแบบเราควรจะต้องแบบเพิ่มเติมตรงไหน
ใส่ความเป็นตัวเอง
อยากให้ทุกคนใส่ความเป็นตัวเองขึ้นมา แล้วก็พอวันจริงเขาก็มาช่วยดูแต่ว่าสิ่งที่เขาพูดอยู่สุโคยเด
แล้วเราก็พูดแค่อาริกาโตโกไซมั
กระตือไซมา
ส
ใช่
ก็อย่างที่ได้พูดไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็พวกเรามีการอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลย
ทุกคอมเมนต์จริงๆค่ะ
ในทั้งทุกโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มเลยก็คือทั้ง
YouTube
YouTube แล้วก็ทั้งใน IG ทุกอย่างก็คือเราอ่านแบบทุกคอมเมนต์แล้วก็คอยส่งให้กันว่าเฮ้ยมีคนคอมเมนต์แล้วอย่างนั้นอย่างนี้ใช่แล้วก็ดีใจมากๆค่ะ
มีคนนี้
เพราะว่าหลายๆคนก็ชอบเพลงเราของ
อืม
มากๆ แล้วก็โดยเฉพาะ production ของเราที่ทางค่ายก็มีการแบบลงทุนแล้วก็ใช้ CG อะไรใหม่ๆ ที่อาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นกันในวงการ T-pop ค่ะก็เลยรู้สึกว่ารู้สึกดีใจมากที่แฟนๆทุกคน
ใช่
แล้วก็คนที่เขาอาจจะยังไม่รู้จักเรา แต่ว่าพอเขาเข้ามาดู MV เราเนี่ยแล้วเขาก็แบบมีการคอมเมนต์
ใช
ซึ่งเอาจริ่งๆแบบดีใจมากเพราะว่าการที่เขาแบบเสียสละเวลาของเขามาดู แล้วก็เสียสละของเวลาของเขามานั่งแบบพิมพ์คอมเมนต์กดไลค์แชร์ให้เราก็แบบถือว่าเป็นอะไรที่ support เราจิตใจเราได้ดีมาก
คือ พอพวกเราเป็นวงน้องใหม่ด้วยใช่ไหมคะก็แบบไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายว่าโอ้จะต้องมีคนคอมเมนต์จะมีใครรู้จักเราไหมอะไรอย่างงี้ทุกครั้งที่มีคอมเมนต์มาทุก
ใช่ค่ะ
คอมเมนต์ดีๆทุกคนแบบคอมเมนต์ชมแบบชมดีๆชมเวอร์ๆเพื่อนใครหรือเปล่า
คนก็จะแบบ เพื่อน เพื่อน เพื่อนเธอปะเพื่อนใครปะเพื่อนใครปะแบบหน้าม้าใครหรือเปล่าอะไรอย่างงี้แต่พอรู้แบบโอเคไม่ใช่
ใช่
อันนี้ไม่ใช่เพื่อนใครทั้งนั้น
นะ ก็รู้สึกดีใจมากๆที่แบบโอ้มีคนข้างนอกจริงๆที่แบบชื่นชอบผลงานของเราอะไรอย่างงี
ใช่ แล้วก็มีแบบคนต่างชาติหลายคนมากๆที่ทำคลิป reaction ให้กับเรา
้ โอ้ใช่
แล้วก็มีเพื่อนๆในวงการ T-pop ที่ทำ reaction
คลิป reaction
อืม
MV ให้พวกเราด้วย
เราก็ได้ดูแล้ว
ใช่ด้วยดูทุกคลิปเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากๆไม่คิดว่าคนต่างชาติจะมารู้จักพวกเราด้วย
ก็ ใช่ ใช่ ก็ โอ้
เพราะเราคือเก่งมาก
ค่ะก็ shout out to international fans and viewers out there that we just want to say that we are so thankful and we read all your comments and we really appreciate your support and hope you guys would still support us and look forward to our future works. Yay! Summer break!
Break ค่ะ Summer Break
Yay!
Autumn leaves me lonely dear ก็คงเหงาก็คงเหงาเมื่อเราไม่มีกัน Summer breaks my heart each year.
แต่เป็น summer ที่
Summer แบบ
Summer ที่เจ็บปวด
Summer summer ซุมซุม
Summer ที่เจ็บปวด
อุ้ย
เฮ้ย
ยัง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 อ่ะ
ความจริงพูดได้นะคะ เพราะว่าเพลงของเราเนี่ยถูกปล่อยไปทุกทาง
อืม
Streaming platform แล้วค่ะ
แพลตฟอร์มแล้วเหลือแค่ MV
แค่ MV ที่จะออกในวันที่
17 เดือน 7
17 เดือน 7 นี้นะคะ
ค่ะก็เพลง Summer Break นะคะ ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่มีสไตล์ที่แตกต่างกับเพลง Turn It Into Gold เพลงเดบิวต์ของพวกเรามากเลยค่ะ เป็นเพลงแนว Mellow Pop ใช่ก็คือจะมีจังหวะที่ฟังสบายขึ้น แล้วก็ ความหมายของเพลงเนี่ยค่อนข้างที่จะลึกซึ้งมากๆค่ะเป็นเพลง่ที่
ใช
จริงคิดว่าเหมาะกับคนที่กำลังมองหาความหวัง แล้วก็เหมาะกับคนที่อยากจะ
อืม อยาก
move on กับเรื่องที่อาจจะยากลำบากที่ผ่านเข้ามาในชีวิตอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็ในตัว MV เนี่ยก็จะมีการเล่าเรื่อง side story ของแต่ละคนที่มีเรื่องที่
เจ็บปวด
แตกต่างกันที่เป็นเรื่องที่เจ็บปวดที่แตกต่างกันค่ะ
ใช่
แต่ว่ามีการผ่านช่วงฤดูในแต่ละฤดูไปก็คือเป็นเหมือนเป็นการเปรียบเปยเนาะว่าแบบมันเวลาล่วงเลยไปเวลาผ่านไปเปลี่ยนฤดูเปลี่ยน
เวลาผ่านไป
season เงี้ยค่ะ เราก็สุดท้ายแล้วเราก็สามารถที่จะ move on จากเรื่องที่เจ็บปวดเหล่านั้นได้
ใช
ใช่ค่ะ
่ วันที่ 17 เดือน 7
17 เดือน 7 ค่ะ
มีน้ำตาแน่
มีน้ำตาแน่นอน คนออกแบบคนนี้วันนี้มาด้วย
ใช
ใช่ค่ะเป็น
่
คุณครูฟังครูเจอัญชนาค่ะเป็น
ค่ะใช่
คุณครูที่สอนพวกเรามาตั้งแต่วันแรกที่พวกเราอยู่ใน Persona เลยค่ะ
ใช่
ก็ คุณครูก็ออกแบบท่าเต้นเพลงนี้ให้
ในเพลง Turn It Into Gold มันก็จะมีความฮิปฮอปมีความแข็งแรงมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ
อืม
ส่วนเพลงที่2เนี่ยถึงจะเป็นเพลงที่มีจังหวะที่ช้าแล้วก็soft ลงมา แต่ว่า
ก็เต้นสับอยู่ด
ก็ยังมีความฮิปฮีอปอยู่มี basic ฮิปฮอปหลายอย่างมาก
ใช
ๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พิเศษมากๆก็คือมีการเอา
่
house dance มาผสมด้วย
ใช่โอ้แล้ว
ก็คือเป็น footwork ต่างๆใช่มี
ก็มี tutting ด้วย
tutting ด้วย ก็คือเป็นการเล่นมือนะคะก็จะเห็นในท่อนมิล่า
ของพัด เอ
และของ Summer Break จะเป็น feel แบบว่าจะมีความยืดแบบเล่นกับอารมณ์มากขึ้นด้วย
อ่าใช่ใช่ มีความ contemp เข้ามาผสมนิดนึงในการแบบ express อารมณ์ประมาณนั้นค่ะ
ก็ทั้งสองเพลงของเรานะคะ Turn It Into Gold เป็นเพลงเดบิวต์ของพวกเราค่ะ เป็นเพลงที่หนูมั่นใจว่าใครฟังแล้วจะรู้สึกสนุกตามได้แน่ๆค่ะ แล้วก็เป็นเพลงที่มีเนื้อหาความหมายที่ค่อนข้างให้กำลังใจแล้วก็สนุกฮึกเหิมค่ะ ก็ถ้าใครอยากที่จะได้รับกำลังใจแบบมันๆ ก็สามารถฟัง Turn It Into Gold ได้ค่ะ แล้วก็เพลงที่ 2 Summer Break นะคะ เป็นเพลงที่ค่อนข้างกินใจ อาจจะมีจังหวะที่ฟังสบายๆแต่ว่า ใช่ค่ะ แต่ว่ายังไงทุกคนก็จะได้รับกำลังใจจากเพลงนี้เหมือนกันนะคะ ถึงจะเป็นเพลงช้า แต่ก็จะมีความที่อบอุ่น นะค่ะ แล้วก็ฟังในรถเพราะมาก ฟังตอนฝนตกก็เพราะมากเหมือนกันนะคะ อยากให้ทุกคนได้ไปรับฟังกันได้ทุก streaming platform เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สามารถติดตามพวกเรา GAMMA ได้ทาง GAMMA Official ทุกโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มนะคะ แล้วก็บ้านแดง Persona Entertainment ค่ะ
And for international fans, you can follow us at GAMMA Official in every social media platform and watch our contents in Persona Entertainment in the red platform. <laughs> Yes.
ก็พวกเรา 5 คนนะคะ ต้องขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามา support พวกเราถึงแม้ว่าอาจจะยังรู้จักหรือว่าอาจจะยังไม่รู้จักพวกเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่เสียสละเวลามาดู MV ของพวกเรามาคอมเมนต์ให้พวกเรานะคะ แล้วก็ให้กำลังใจพวกเรานะคะ ก็มีหลายคนที่แท็กเรามาเนาะในช่องทางต่างๆ ก็พวกเราได้อ่านแล้วก็ได้เห็นทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็พวกเราก็คอยแคปมาส่งให้ดูกันเองว่าเฮ้ยทุกคนน่ารักมากๆกับเรานะคะ แล้วก็พวกเราสัญญาว่าจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดนะคะ หวังว่าผลงานของพวกเราจะฮีลใจทุกคน แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ ก็พวกเรามีหลายคอนเซปต์มากๆ รอให้ทุกคนติดตามเนาะก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย